ดวงประจำสัปดาห์นะครับวันที่ 5 เมษายนถึงวันที่ 11 เมษายน 2564 สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ สัปดาห์นี้นะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย มันอาจจะเกิดความรู้สึกขึ้นมานะครับว่า อยากจะหลบไปพักใจอยู่คนเดียวอยากจะถือสันโดษขึ้นมาอารมณ์จริงๆเนี่ยคืออยากจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันต้องมีเรื่องให้แบบติดต่อพูดคุยเวลาอยู่ข้างนอกนะครับก็ต้องแบบ คือต้องใช้แบบการแสดงอะว่าฉันไม่เป็นไรนะฉันยังคุยได้ปกตินะ แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันเหนื่อยมันอยากพักอยากจะใช้เวลาค้นคว้าวางแผนเรื่องของตัวเองเรียนรู้อะไรต่างๆอยากจะไปเรียนรู้เรื่องนี้เรื่องนั้นเพิ่มเติมเพื่อที่จะวางแผนอนาคตให้ตัวเองนะครับความ แล้วก็บางคนนะครับอาจจะถูกส่งเข้าไปในเรื่องของเวิร์กช็อป นะครับการเลคเชอร์การอบรมอะไรต่างๆประเภทนี้ด้วยนะในสัปดาห์นี้นะครับก็ ถือว่าถ้าใครเล็งที่จะไปลาพักร้อนไป ปฏิบัติธรรมถือวิปัสสนาไปอยู่ถือสันโดษคนเดียวเนี่ยก็ถือว่าดีมากครับที่จะไปถือศีลวิปัสสนาเรียนรู้จิตใจตัวเองนะครับก็จะเป็นช่วงเหมาะกับสัปดาห์ที่คุณจะพักมากกว่าจิตใจมันไม่ได้แบบเข้มแข็งพร้อมสู้เหมือนปกติเท่าไหร่นักนะครับด้านการเงินคุณอาจจะต้องเสียเงินเสียทองแบบ ผมใช้คำว่าไม่บรรยะบรรยังเลยทีเดียวนะดูไฟ ลุกท่วมเลยนะดูไฟนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการ เสียเงินเสียทองเนี่ย เรียกว่ากระเป๋าร้อนจีเลยครับ นะครับ มัน จะเป็นการเสียเงินเสียทองเพื่อเยียวยาจิตใจตัวเองอะนะครับขอให้ระวังเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับแต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยมันจะหมายความว่าคุณอาจจะต้องใช้เงินเพื่อส่งเสริมลูกน้องบริวารหรือว่า เสียเงินเพื่อทำอะไรให้มันสวยงามเกิดขึ้นในบริษัทในออฟฟิศเยอะขึ้นหรือตัวคุณเองเนี่ยไปเข้าคอร์สอบรมเรียนรู้ผู้บริหารเสียเงินเสียทองไปอะไรกับพวกนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นพนักงานกินเงินเดือนทั่วไปนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ใช้เงินเป็นไฟเลยครับกระเป๋าร้อนนะครับเดี๋ยวจองตั๋วเที่ยวเดี๋ยวจองห้องพักเดี๋ยวไปจองกระเป๋าเดี๋ยวไปจองลิปสติกอะไรแบบนี้ นะครับด้านความรักนะครับ สัปดาห์นี้ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับคุณจะรู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้นสำหรับคนรักที่มีแฟนแล้วเนาะมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการขอแต่งงานเรื่องของการตั้งครรภ์หรือไปเกี่ยวข้องกับข่าวดีๆไปอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มันดีๆอะไรต่างๆอย่างเงี้ยได้ครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นะครับส่วนคนโสดนะครับ ถ้าไม่มีใครเลยเนี่ยไม่มีโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรมาปลอบใจคุณในช่วงสัปดาห์ที่คุณรู้สึกเหมือนหมดไฟเหมือนไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีนะครับ ก็อาจจะได้เจอเพื่อนที่คุยถูกคอกันได้เจอเพื่อนที่มีความรู้สึกเดียวกันมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นคุณเข้าไปในกลุ่ม Facebook เข้าไปในกลุ่มไพ่ยิปซีแล้ว เหมือนไปเจอคนที่สามารถพูดคุยถูกคอกันได้อยู่ในกลุ่มนั้นจนสามารถพัฒนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น คล้ายกันกลายมาเป็นเพื่อนกลายมาเป็นความรักอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะก็มีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ถ้าเกิดว่าตามจีบใครมาสักพักหนึ่งแล้วสัปดาห์นี้ดีมากๆครับที่จะลอง พยายามหาทางสารภาพรักกับเขาดูนะครับก็ขอให้คนที่เกิดวันเสาร์โชคดีทุกท่านครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้ว หมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไร อัพดวงประจำสัปดาห์ จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ